สวัสดีจ้า วันนี้ขอนำเสนอวิธีการดำนารุ่นแบบใหม่นะคะทุกคน ทุกวันนี้ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปนะคะ จากเมื่อก่อนนี้เรา เราจะใช้คนดำนานะคะ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นการใช้รถดำนาแล้วจ้า ถึงแม้ต้นทุนมันจะสูงหน่อยนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าใช้คนค่ะ นี่เลยนะคะ จะให้ดูบรรยากาศที่รถดำไปแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่ไกลๆนั่นก็คือรถดำข้าวนะคะ ตอนนี้ก็ดำใกล้จะถึงแล้วนะคะ แถวบ้านก็จะใช้รถ ส่วนมากจะใช้เป็นการใช้รถดำนาแล้วนะคะ ตอนนี้จะไม่ค่อยมีคนรับจ้าง เหมือนสมัยก่อน ยุคสมัยก็เปลี่ยนไปจ้า ถ้าเราใช้รถดำนาก็คือมันจะเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้เลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่ต้องมาเพาะกล้าเองแล้วนะคะ เราแค่ ให้รถดำนามานะคะ เขาก็จะมาพร้อมกับข้าวกล้าเลยจ้า แค่เราบอกว่าเราจะใช้ข้าวพันธุ์อะไรเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆนี่เลยจ้า
Wow.
สุดยอดไหมคะทุกคน รถกำลังกลับด้านอยู่นะคะ นี่เลยค่ะ ข้าวเขาก็จะใส่เอาไว้ตรงด้านหลังนะคะ เขาก็จะใช้ประมาณนี้ดำไปเรื่อยๆนะคะ จนฝ่าจะหมดแปลงนะคะ นี่เลยจ้าทุกคน เขากำลังจะเอาข้าวดำแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เขาปล่อยเครื่องลงแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคน อาจจะดูไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราถ่ายทำไกลนิดนึงนะคะ แต่ให้เก็บบรรยากาศในการดำข้าวโดยใช้รถนะคะ เป็นไงคะ สวยงามไหมคะ อาจจะมองดูเขียวๆไกลๆนั่นก็คือต้นข้าวเล็กๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้กันจ้า ไว้มีอะไรดีๆเด็ดๆจะมาแนะนำใหม่นะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ให้ดูไกลๆอีกรอบนึงนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายจ้า